สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่อง 3 Happy นะครับ วันนี้เราก็มีเกม Free Fire นะครับผมนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดัน rank 4v4 กันนะครับผม ดัน rank 4v4 ผมจะดันให้ถึง rank Heroic แล้วกัน Master ไม่เอาดีกว่า ไกลเกิน มาเดี๋ยวเราก็ดิน เราจะมาแต่งตัวกันก่อนนะครับผมนะฮะ เรื่องผ้าปิดตานี่ไม่ เรื่องผ้าปิดปากไม่ต้องห่วง ใส่แน่นอน ใส่ตลอดอะ เราต้อง อันนี้มันเข้า อันนี้เนี่ยเหมาะ เอา Blood Strike โหลดเสร็จแล้ว ก็ว่าจะทำคลิปเกม Blood Strike แต่ว่าทำ Free Fire ก่อนแล้วกัน คิดว่ายังโหลดอีกนานแต่มันโหลดเสร็จแล้วอะ เข้าทีม ไป เวนอมไป เดี๋ยว เอามา กูมาเวนอมอะไป เดี๋ยว ไม่ใช่ ตัวละครดิ เราจะเอาเพนกวินไปแล้วกัน มันชื่อเพนกวินมันชื่อพังกวินมาตัวนี้ ผมเรียกมันว่าเพนกวินแล้วกัน มา กูลืมเปลี่ยน skill กดใช้อีกแล้ว มา ลุยกันเกมแรก มาดูกัน ตอนนี้เป็นเวลา3 โมง ดูกันว่าเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการขึ้น rank Diamond ไป ลุยกันเลยดีกว่า ไอ้เหี้ยเพื่อนเปิดมาแบบทรงดึกแบบทรงตึงอ่ะ เอา นี่จะรอตรงนี้ เพราะยังไงเขาต้องมาทางนี้แน่นอน เห็นไหม สวัสดีไอ้หนุ่ม วิเชียมันจะดึงหัว มันจะดึงหัว มันจะดึงหัว เดี๋ยวไป100 ปีเพื่อน เฮ้ยชิบหายละอ้า กูตาย กูลืมพันยา เฮ้ย โทษลืมพันยาลืมพันยา สัตว์เอ้ยลืมดูเลือดตัวเองโดนดูเพื่อนเล่นเลย แต่ทำไมไม่วิ่งไปหาที่พันยาวะ ผมลืมดูเลือดตัวเองเมื่อกี้โอ้โหอะไรวะ จบเลยฮะ เอาเพื่อน ยิงมาเลย ยิงไปยิงไป ยิงไงไม่ล้มวะเฮ้ยเออล้มแล้ว โอเค แล้วก็เพื่อนน่าจะตาย เฮ้ย เพื่อนไม่ตาย เอ้ย เร็ว เดี๋ยวมึงมึนอะไรของมึงเนี่ย หาที่พันยาก่อน
Triple kill.
เพื่อนแบบอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมาแบบยืนมึนเลยเมื่อกี้ไอ้เชนี่โลกจิต แม่งอะไรวะเพื่อนไม่กูยืนมึนอะไรของมึงเนี่ย ด่านนี้ ยังไงดีเราจะไปที่ไหน ไม่รู้แต่ที่รู้คือเมื่อกี้มีคน ไม่มันยืนนี่แบบมันยืนนิ่งๆเลยด้วยที่มันโดนยิงตายโอ้โหกูละท้อเลย อะไร อะไร ฮะมีปัญหาอะไร ด่านนี้ต้องหาที่เล่นหน่อย บางทีการมันอาจจะเป็นความคิดที่แย่ก็ได้
ไปตรงนั้น
ไอสัตว์แล้วมึงยิงอ่ะพ่อมึงอ่ะ ไอ้บ้า โอ้ย เปลี่ยนเรื่องยิงหาพ่อมึง แล้วไอ้หมอนี่ทำไมมันไม่ซื้อปืนวะ มึงจะประหยัดตังค์ไปถึงไหน เอา เบอร์แล้วนายยืนอะไรเนี่ย ยิงไป มีคนไม่ซื้อปืน ไอ้ปัญญาอ่อนเย็ดแม่อุ้ย คำหยาบเยอะหน่อยคลิปนี้ ไป กูหาปืนเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยว เอาปืนไหนดีวะ โยนพีแล้วกัน
ของอยู่นี่
เราจะซื้อ
ขอของหน่อย
ขอบคุณนะ
ขอเหี้ยอะไรตากูจะหมดแล้วไอ้สัตว์ งัด
ขอบคุณนะ
ไอ้นี่มึงดิ เราไม่รู้ว่าเราต้องไปตรงไหนอะ แต่ว่าพังกิ้งเนี่ยไม่เคยผลิตไอวอลให้กูสักรอบ เพราะกูอยู่ไม่ถึงไงจะ มีตัวมาทุกคนมีตัวมา เตรียมปืนรอแล้ว เฮ้ยสองตัวป่ะ สองตัวป่ะ สองตัวป่ะ มันจะวิ่งมันจะวิ่ง ไปหาที่หลบหาที่แอบหาที่แอบ โอ้ยเชี่ยตรงนี้ก็โล่งอีก ล่วง มาดิ เจ็บไหมนะ อ้าวเสียโอไลออน พี่ชายเสียโอไลออน
First blood.
กูเก็บเอง อุ้ยมีซองควงด้วย อ้าว
Kill.
พี่ชายมีซองควงแบบนี้เอาประหยัดยาอีกกู เรียบร้อยหัวแตก
Kill.
ไอ้เกมนี้กูได้เฉิดฉายเว้ย มาดิเกมนี้กูได้เฉิดฉาย ผมมีความทรงจำไม่ดีเท่าไหร่กับแมปนี้นะ เพราะว่าอะไรนั่นเลย แบบนี้มันทีไรกูแพ้ตลอด ความทรงจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ นะ แต่ต้องเล่นดีๆ อ้าว ไอวอลมีครบเฉย ตรงนี้หามุมเล่นเลยฮะ ว่าถ้าบุกไปสุ่มสี่สุ่มห้ารับรองว่าตายแน่นอน ซองควงผมไม่มีสกินด้วย ตรงนี้โล่ง ที่เพื่อนมีส้นตีนขึ้นนั่นนะ ที่ผมมีตัว วัดเหรอ วัดก็ไม่บอกนะเรา เดี๋ยวนี้หัดปิดบัง
ขอบคุณนะ
ไป เราไปเลยดีกว่า ตรงนี้เพื่อนเรากำลังลำบากยังไงวิ่งเข้าไปแสกหลังเพื่อน แค่นี้ถ้ามึงไม่รอดนะ น็อกเรียบร้อย
Double kill. Double kill.
ชนะเฉย มา ลุยต่อเกมนี้คือยังไงเอ่ย
ของอยู่นี่
ซื้อระเบิดก่อน
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
เอามาก่อน มา ของพร้อมครับ พร้อมบวก
ขอบคุณนะ
พร้อมตลอดผมอะ ทำไมผมได้มาเฉิดฉายในช่วงหลังๆวะ ใครวะเนี่ยไม่รู้แต่ว่า ตอนนี้
รักเลย
รักเลย เสียงปิมคุงปะเนี่ย ว่าตรงนี้ต้องมีตัวแน่ๆไม่มีหรอ ขอสวัสดีอุ้ยเหี้ย สวยละอ้าฮ่าฮ่าฮ่า เปิดเกอร์
First blood.
เออไม่เป็นไรกูยังเหลือตังค์อยู่ สัตว์เอ้ยกูไม่ได้ไปสอดแนมเลยเหี้ย แล้วดักด้วยนะประเด็นอะ เอาเพื่อนกูโดนแล้ว ไอ้สัตว์เพื่อนเอามันโดนขังแล้วเนี่ยน่ะ โอ้ยโอ้ยหลังเรียบร้อย เฮ้ยยังตั้งไอ้วะได้อยู่ อย่าบอกว่ามันจะชุบอ่ะไอ้เชี่ยมันชุบจริงว่ะ เออสวย เดี๋ยวเพื่อนทำลาย
Double kill.
เฮ้ยชนะว่ะ ควายกูตาย กูไม่น่าย่องไปเลยอยู่นี้น่าจะแอบแล้วก็ดักยิง ไม่เป็นไรอย่างไรก็ได้ดาวมาหนึ่งดาวนะ คุ้มไหมไม่รู้แต่ว่า ดาวไหนก็ได้กูเอาหมดอะตอนนี้ ไป ดันยาวๆ ลูกเปลี่ยน skill ดีกว่า เพราะ skill นี้มันทำอะไรไม่ค่อยได้อะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา skill ไรดี skill ไหนเดียวที่มันแบบที่มันเกรียนเกรียนนะที่มันเกรียนเกรียนนะ หรืออันนี้ดีวะ เอาดีป้องกันการความเสียหายเนี่ยได้มันน่าก็น่าสนใจอยู่นะ ลองดู เผื่อยังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้นะ เอาข้อมูลมาดีกว่า ชิโร่ไป ลุยไปยาวๆ เก็บสักหน่อย รับมันเลย อะไรเนี่ย เอ้าไม่ทันกดอะไรวะ มา วันนี้มาพร้อมของดี ซื้อหมด เฮ้ย ฝั่งนู้นทำไมยังไม่เข้าวะ4 3 2 1ไม่ เอ้ามาแล้ว มาพอดีนะมึงไอสัตว์ เฮ้ยเพื่อน skill นั่นแหละมีประโยชน์กับเรา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ความรู้ ตรงนั้นเหรอนายน่าจะใส่โมโคมานะ มันไม่มาวะตอนนี้ เอ้าเพื่อนกูไปซะแล้ว
First blood.
เจ็บตรงนั้น สวัสดีครับแล้วมึงจะออกไปทำไม เอ้ยกูอยู่นี่ กลาง skill ด้วยมาลดความเสียหาย อ้ายมันไปเอาดาบมาจากไหนวะ กูเลยนะ เฮียเลยกู มันไปเอาดาบมาจากไหนวะ ไอ้เวนนี่ เว้ยไม่เป็นไรกูว่ามันทางนี้ก็ได้เวน อีเด็กเปรต เจอกู ไอ้สัตว์ โดนกูแน่ จะวิ่งมาทางนี้โดดอันนี้มาอย่างสวย แต่สวยจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ผมจะอ้อม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอสัตว์เอ้ยมีตัวอยู่อีก มันยิงกูแล้ว โอ้โห มันมา เฮ้ย ดาวแล้วเหรอเพื่อน
First blood.
ไอ้นายข้างบนอ่ะนาย เพื่อน ชึบ โอเคตอนนี้เหมือนเรายากแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยอูซี่ก็ยังพอทำประโยชน์อะไรได้บ้างอยู่ แต่มันก็แค่ในระยะสั้นๆเกิน
Double kill.
แต่ไอหมอนั่นอ่ะมัน ต้องเจอพลัง
Double kill.
เพื่อน มาแล้ว
ช่วยด้วย
มันอยู่ไหน สวัสดี พาราควิก
ขอบคุณนะ
มึงพอรู้ไหมว่ามันอยู่ไหนอะ ยิง เจ็บ น็อกอ้า
Triple kill.
ควาย มึงเกี่ยวความพ่อมึงไอ้สัสเจ้ากูแน่ เดี๋ยวมึงเจ้ากูไอ้เจ็บแม่ หน้าเป็ดนี่ไอ้ควายเดี๋ยวกูฆ่าแม่มึงจำไว้สัส
ขอของหน่อย
ไอ้เวรเอ้ย ผมไม่มันเสียดาว เราจะไม่เสียดาวให้กับ เกม ทำไมกูได้แต่แมปนี้วะ ก็เล่นมาเนี่ยได้แต่แมป เนี่ย เฮ้ย มันมีตัวอ้อมมาทุกคน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวย ไม่เป็นไรเพราะมันน่าจะเห็นกู ผมแอบย่องมาตรงนี้ เราย่องมา ซึบ มันอยู่ตรงนั้น ไอสัตว์ไอแพนกวินมันก็รีบผลิตไอ้ไว้กูสักทีดีวะ ไอสัตว์ไอ้วอกูจะไม่มีใช้เลยไอ้นุ่ม เอ้า
ขอบคุณนะ
เฮ้ยตอนนี้ผมต้องการ ไอ้บอ เดวิด ผลิตไอ้วอลให้กูช้ามากโอเคมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแน่ๆ แต่ว่าถ้าผมออกไปยังไงผมก็ตาย
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
อย่ากูอยู่กลางวงล้อมเลย <laughs> สวยเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
thank you เฮ้ยไอ้นมยิงควาย
First blood.
กูเปิด skill ด้วยมา มาดิ เฮ้ย อ่ะฮะ อ่ะฮะแมงปิน
เราหน่อยนาย นายขอสนายเราหน่อย
ใครมาเปิดไมค์วะ เฮียอะไรเนี่ยเอาไปเอาไป เอาไปเถอะเพราะยังไงกูก็ไม่เล่นอยู่แล้ว
ของอยู่นี่
ไม่ใช่อะไรนะกูเล่นไม่เป็น ให้ไป เอา
เป็นนายไว้ใจเราได้เลย
ฮะ ไว้ใจอยู่แล้วเพื่อน <laughs> ใครยิงกู ยิงกับพ่อมึงเหรอเฮ้ย ลืมตัว sorry แล้วมันจะมีที่หนึ่งสิว้าวมันอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่เห็นเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอา เอา ชิบหาย มันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะทำไมไม่เห็นวะเมื่อกี้ เห็นไหมว่าตอนนี้มันยิงแล้วตายหาไม่ละมึง บ้าบอ โอเคฝากความหวังไว้กับเพื่อนในจังหวะนี้ เฮ้ยสไนคู่ว่ะสไนคู่ว่ะเฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง มาดิ โอ้ยเฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะตาย สัตว์เอ้ย ป้ามาดีด้านในครับ
ลาก
อ๋อเพื่อนใจเย็นใจเย็น นายใจเย็นก่อนสินาย พ่อผมปิดไมค์เพื่อนดีกว่า ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเสียงมันจะเข้าไปในคลิปของผมชิบหายทีนี้ ว้าว
Kill.
เจ๋ง เกมนี้กูมีแววละ มาซื้อแล้วก็ ตังค์ไม่ค่อยมีเลยว่ะชิบหายละ เกมนี้กูจน บ้าบอคอหอยพ่องมึงอะไอสัตว์ มันก่อสีแน่นอน และยังไงเราก็ยิงมันไม่เข้าใช่ ทำไมเพื่อนไม่ใส่โมโคมาวะถ้าจะเล่น skill ได้อย่างไรก็ควรมีโมโคนะ จบแค่นี้ กูขอไหมกูขอแค่มึงมีโมโคแค่นี้กูพอใจแล้วไอ้เหี้ย กูเข้าบ้านก่อนละกันใน ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเล่นแบบใจเย็นโดยเฉพาะฝ่ายกูเนี่ยจะใจเย็นเลย เดี๋ยว
ช่วยด้วย
First blood.
โดน200 เมตรไอ้เหี้ยรู้จักเปล่าไอ้สัตว์ แล้วพันยาตรงนั้น กูชาร์จเลย กูชาร์จเลย บอกแล้วอย่าเพลินในน้อง เอ้าเพื่อน เพื่อน ทำอะไรทำอะไรเพื่อนกู ทำอะไรเพื่อนกู
Double kill.
สวย เฮ้ยชนะว่ะ กูบ้าปะวะ กูบ้าเหรอกูช็อตดิ โอ้เดือดอะเกมเนี้ย เอาปืนไรดี ไม่เป็นไรปาดาฟาวแล้วกัน
ขอบคุณนะ
เอามานี่ พังกวิน ฉันอยากได้ไอวอลเพื่อน นี่นายฉันขอไอวอลหน่อยได้ไหม อ๋อสองอันขึ้นไปสินะแสดงว่าฉันต้องอ้าวอ๋อไม่ไอหมอนั่นมันออกไม่รู้มันออกไปทำหาเฮียแล้วของมันกูก็ไม่รู้นะ แล้วตอนนี้เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆค่อยๆเล่น เกมนี้มันเลื่อยเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนกู เป็นไงล่ะมึงหาแต่เรื่อง
ขอบคุณนะ
นั่นบ้ามาก มึงก็ โอ๊ย มีตัวมาแล้วเพื่อน ไอสัตว์มึงก็ขยันล้มจริงไอ้เหี้ย มาแล้ว โอ๊ยมึงก็ขยันล้มเนี่ยกูมัวมาชุบมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ขยันล้มจริงมึงนี่ไอ้เปรตเนียดแม่ เออ ยังดีแต้มยังทำงาน บ้า โอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งที่จะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ วัยรุ่น ขอปาดหน้าจอไปหนึ่งที